เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ก็แค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับพี่ฟอนต์ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่นะครับผมครับผมก็ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ สนุกสนานกับชีวิต แล้วก็อาชีพเส้นทางที่เลือกนะครับผมแล้วก็เล่นดนตรีไปเรื่อยๆ สนุก enjoy อยู่กับพวกเราไปนานๆครับ เจอกัน เย้
เออฟอนก็ขอให้มึงโชคดีนะ Happy Birthday ก็ขอให้มึงเครียดกับมหาลัยให้น้อยๆลงนะ แล้วก็เออเล่นกีตาร์เก่งๆอืมโชคดีมีความสุขมากเพื่อน
Happy Birthday ครับ Front ก็ไม่คิดว่ากูกับมึงจะมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ตั้งแต่เริ่มทำวงกันมาก็ปีนี้ก็ <coughs> อายุ ยี่สิบ แล้วก็ขอให้เอ่อมีความสุขมากประสบความสำเร็จในอาชีพแล้วก็หาเงินได้เยอะๆ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆอย่าง แล้วก็ขอให้เรียนไม่เครียด แล้วก็เป็นมือกีตาร์คู่บุญของกูตลอดไป Happy Birthday เพื่อน
Birthday นะมึงมีความสุขมากๆ ก็ขอให้มึงสมหวังกับทุกๆเรื่อง ก็ถ้าเครียดอะไรก็อย่าไปคิดมาก ยังมีพวกกูยังมีเพื่อนๆคนอื่นแบบคอย support มึงอยู่ข้างๆเสมอ แล้วก็ว่างไว้เจอกันไปตี้กัน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ฟอนต์มีความสุขมากๆเออ ขอให้เรียนได้เกรดดีๆ เพื่อนๆคิดถึงอยากเจอมาก แล้วก็ เออ แค่นั้นแหละ มีความสุขมากๆ
Happy Birthday อีกปีนะครับ ไอ้หนุ่ม โตไวๆนะครับ ว่างๆหาเวลามาเจอเพื่อนได้ละ ทำแต่งานไอ้เวร
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ยฟอนต์เอ่อปีนี้ก็อายุยี่สิบปีแล้วเนาะ ก็ขอให้มีความสุขนะสมปรารถนาทุกอย่างเอ่อแม้กระทั่งเรื่องเรียนเนาะก็ขอให้เรียนออกมาได้เกรดดีๆซึ่งสำคัญที่สุดของมึงอะก็คือว่าเรียนแล้วก็ขอให้มีความสุขในการเรียนไม่เครียดกับมันมากเกินไป ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเรียนด้วยนะเอ่อเป็นห่วงมึงอย่างเดียวก็คือเรื่องนี้แหละว่าอย่าเครียดมากเกินก็มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนๆได้เนาะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างมีงานนู่นก็ติดสอบนี่ก็ติดงานเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็แบบยังต้องหาเวลามาเจอกันอีกเยอะช่วงชีวิตนี้ก็คงต้องเจอกันอีกนานอะเนาะก็ท้ายสุดนี้นะก็ขอให้มึงมีความสุขเนาะในชีวิตยี่สิบปีของมึงซึ่งเข้าผับได้แล้วนะ <laughs> ก็ค่อยมาเจอกันเนาะแล้วก็แค่นี้แหละก็บ๊ายบายก็ฝากสวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย
Happy Birthday น้องฟรอนต์ ตั้งใจเรียนมากๆนะ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุด แล้วก็ ประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
Happy Birthday นะครับพี่ฟอนต์วันนี้ก็เป็นวันดีของพี่ฟอนต์นะครับ ก็อยากจะให้พี่ฟอนต์มีความสุขมากๆ ขอให้พี่ฟอนต์มีแฟนคลับเยอะๆ ขอให้พี่ฟอนต์ตั้งใจเรียน ขอให้พี่ฟอนต์ไม่เครียดกับงานเรียน ขอให้พี่ฟอนต์ เอ่อมีความสุขกับชีวิต ศิลปิน แล้วก็มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ของพี่ฟอนต์นะครับ บ๊ายบายครับ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด